ทราบแล้วนะผมก็ทราบแล้วอ๋อคนนี้ส่วนใหญ่เขาเป็นคนโพสต์แรงอ่ะ เพราะว่าการโพสต์แรงเนี่ย engage มันจะเข้าไง นะครับ engage ก็เข้าแล้วก็หมายศาลก็จะเข้าด้วยเพราะถ้าโพสต์แรงผมเลิกไปนานแล้ว ขึ้นศาลไม่ไหวถ้าโพสต์อย่างเงี้ยขึ้นศาลไม่ไหวผมก็โพสต์สบายๆสร้างสรรค์ นะ ครับแล้วก็รอวายอย่างเดียวอะไรไม่ไหวแล้วนะ สบายไปแล้วครับ นะครับเพราะว่าโพสต์แบบนี้เนี่ยมันเป็นไงเรตติ้งมันได้อ่ะสบายครับ สบายสบายกันไปอ่ะ นะฮะเรียบร้อยกันไปอ่ะ นะ แล้วแต่นะฮะ นะก็ต้องรับกรรมรับอะไรกันไปอ่ะ โพสต์อะไรก็ต้องระวังอ่ะ เรียบร้อยอ่ะเพราะว่าหน่วยซิลเนี่ยเขาฝึกมาดีแล้วจะไปโดนพวกวัยรุ่นสร้างตัวจับได้ไงเสียฟอร์มหมดเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานน่ะ แล้วก็เป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จเกี่ยวกับกระทบต่อความมั่นคงประชาชนตื่นตระหนกเลยเฮ้ยขนาดหน่วยซิลนะ ทหารเรือยังโดนจับถ้าไปโพสต์แบบนี้เสียหายและแรงนะ โอ้เหนื่อยนะครับงานเข้านะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นบทเรียนนะครับว่าไอ้โพสต์พวกเลขเรียกเรตติ้งอะไรต่างๆเนี่ย จุกรู นะครับแสงเป็นเหตุ ก็บอกแล้วเรื่องแสงนี่มันไม่เคยปาณีใครอะแสงอะ แสงมันจ้าบางคนถามพี่เดทำไมไม่ไปออกรายการโหนกระแสพอแล้วแสงมันจ้า แถวแถวบ้านเนี่ยเขามากดกิ่งมาช้าเขาบอกพี่เดไม่ต้องไปออกโหนกระแสแล้วแสงมันจ้าเดี๋ยวนี้ ไม่มีแสงจะตากผ้าแล้วอ่ะพี่เดกินแสงไปหมดอะผมพอแล้วถ้าคนเรารู้จักพอนะก็ทหารเรือก็ไม่พาไปพบ แต่ถ้าเรานะไม่เอาเลยของผมเนี่ยผมพอแล้วเหนื่อยเดี๋ยวก็รับหมายศาลขึ้นศาลเบื่อครับ ปั๊มมืออยู่นั่นน่ะเบื่อ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแสงจ้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็คงทราบไปแล้วนะหมายถึงใครนะ คนนั้นแหละ คนเดิม นะครับคนนี้ก็จะโพสต์แรงตลอดเรียก นะครับเรียกเรตติ้งตลอดนะครับก็ต้องว่ากันไปนะตามนะ ว่ากันไปแต่พี่เดไม่เอาพี่เอาสร้างสรรค์ พี่เดรักทุกคนเนี่ย นะรักหมดอ่ะเบื่อไปขึ้นศาลอ่ะ จุกรูนะครับ จุกรูไม่ต้องตัวย่อแล้วเขารู้กันหมดแล้วครับลองเข้าไปที่เพจนะ เฟซบุ๊กอมรินทร์นิวมันขึ้นเลยข้างล่างดูคอมเมนต์แบบโอ้โหหลาเลยอ่ะ สบายไปอ่ะ นะสบายไป นะ แสงเป็นเหตุเนี่ยเพราะว่าเราบางทีเรื่องแสงนี่ไม่ได้หรอก พอเราโพสต์แล้วแสงมันเข้าอ่ะ แหมเราก็เป็นไง เนี่ยเรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ย นะครับ ว่ากันไปนะฮะ นะ นะครับ ว่ากันไปแสงเป็นเหตุบอกแล้วพี่เดชถึงบอกว่าเอาแนวสร้างสรรค์ให้ความรู้ให้ข้อคิดไม่ต้องไป หาแสงเยอะ ไม่ต้องไปด่าทอใครต่างๆนะครับนะมีครับคอมเมนต์มีครับพิมพ์คำว่าอมรินทร์นิวนะครับด้านล่างคอมเมนต์มีคนก็มาแปะไว้แล้ว นะครับจุกรูนะครับ เขารู้กันหมดแล้วนะ รู้หมดแล้ว นะครับก็ว่ากันไป นะครับนี่เขาบอกอะไรครับเนี่ย ข่าวด่วนนะครับ จากดาวแปดแฉกตำรวจจับ6ผู้ต้องหาคดีร่วมกันลักทรัพย์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9แถลงที่สภ.คหงเวลา 10.30 น.นะครับก็นี่ก็รายงานจาก ดาวแปดแฉก ก็ว่ากันไปอ่ะ ว่ากันไปฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ นะ ก็ต้องติดคุกติดตารางกันไปอ่ะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคนเรามันอยาก ว่ากันไปนะคนเรามันอย่างว่าไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ แสงมันไม่เคยปราณีใครอ่ะ แสงเนี่ยอยากมีแสงอยากอะไรต่างๆ ว่ากันไปฮะ จุกรูจุกรู มีเรื่องอะไรล่ะครับ นะครับอีซี่ยุคน10 นาทีเป็นเรื่องแล้วกองทัพเรืออยากคุยทนายดังหลังโพสต์สนั่นเขต8จับซีนเป็นตัวประกันเรียกค่าไถ่ 40,000 บาทไม่เป็นความจริงทำประชาชนตื่นตระหนก ซวยแล้วครับ ซวยอ่ะพูดง่าย พูดได้คำเดียวว่าซวยอ่ะ ซวยเลยครับ นะบอกแล้วแสงไม่เคย ปราณีใครอ่ะ นะครับ นะครับนี่แหละครับมันทำให้คนตื่นตระหนก ดังนั้นก็คนดังๆนี่ต้องระวัง นะครับไม่ใช่เราอยากจะโพสอะไรก็ต้องระวังนะ ถึงแม้แสงมันจะจ้า แต่บางครั้งแสงมันก็ถ้ามันจ้ามากมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะครับนะ นะครับเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นแสงอย่าจ้ามากพี่เดก็บอกโอ้ยออกทางโซเชียลพอแล้วไม่ต้องออกโหนกระแส ออกโหนกระแสแล้วแสงมันจะจ้า จ้าจนข้างบ้านเขาไม่มีแสงจะตากผ้าแล้ว แค่นี้ละพอแล้ว จุกนี่ ว่ากันไป จุกรูกันนะครับ สบายๆกันนะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย9 โมงกว่าแล้วพี่เดก็ เราทีมอ่านคอมเมนต์สนุกสนุกดีแล้วครับไม่ต้องติดคุกแค่อ่านอย่างเดียว นะไม่มีความผิด นะครับรู้เห็นการกระทำความผิดไม่มีความผิดเพราะเราไม่ได้ร่วมมือด้วยแล้วก็อ่านคอมเมนต์อย่างเดียวดีแล้วไม่ต้องติดคุก นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นบอกแล้วเรื่องแสงเรื่องอะไรนี่ไม่ได้นะผมไม่กลัวมากเลยเรื่องแสงเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพผมเคยเป็นคนแสงจ้ามาก่อน นะจ้าจนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกทีวีแล้วพอแล้วแสงเยอะ เหนื่อยแสงเยอะแล้วก็ไม่ไหวแล้วขึ้นศาลก็ไม่ไหว น้ำท่วม อะไรเนี่ยจะมีการแย่งศพกันหรือเปล่าไม่รู้อ๋อเพราะเงิน2 ล้านบาทเข้าใจถามนะ ศพเขาก็ต้องให้กับทายาทเนี่ยใครเป็นทายาทคนนั้นก็รับไป นะครับผัวเมียก็ต้องจดทะเบียนไม่จดทะเบียนก็ไม่ได้ เรื่องใบขับขี่อุบัติเหตุจะควบคุมได้ไหมมันควบคุมอะไรไม่ได้หรอก นะมันเกี่ยวกับนิสัยของคนขับเพราะฉะนั้นเรากินแล้วก็อย่าขับอย่างผมเนี่ยผมก็กินดื่มเย็นนี้ก็ดื่มเดี๋ยวไปนั่งงานเลี้ยงงานอะไรฟังเพลงก็ดื่มเราไม่ได้ขับเรามีคนขับ ผมไปไหนมาไหนก็มีลูกน้องขับรถ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วเขาจะมีคดีเมาแล้วขับลวนลามผู้หญิงอะไรไม่มี นะผมมีคนดูแลอยู่แล้วมีลูกน้องมีอะไรคอยดูแลไม่มีใครจะมาลวนลามผมจะไปลวนลามใครไม่ได้หรอกนะเราเป็นบุคคลสาธารณะ ไปดื่มไวน์ดื่มเหล้าอะไรต่างๆคนเขามองกันทั้งร้านเดินไปก็ยกมือไหว้กันทั้งร้านเราจะไปทำอะไรลุ่มล่ามไม่ได้คือความเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมันต้องระวัง นะครับนะเราต้องระวังเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวไม่ใช่เมาแล้วก็ไปแอะขับผ่านด่านรู้ไหมกูเป็นใครอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเช้าเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามึงเป็นใคร นะครับไม่มีแล้วครับผมไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมาย จุกรู นะครับมีอะไรสบายๆนะครับใครมีปัญหาก็วันหยุดก็โทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะ อยากจะมีอะไรเตือนภัยก็เอามาแจ้งกันเตือนคนนั้นเตือนคนนี้ แต่ที่น่าระมัดระวัง สบายครับ ทนายดังนะครับ ถ้าโดนคดีนี้ไปก็ดับเลยนะเพราะว่าพรบคอมเนี่ยมาตรา14เนี่ยโอ้โหหนักเลยนะ การกระทำดังต่อไปนี้จำคุกไม่เกิน5 ปี มาตรา14นะครับวงเล็บ2นำเข้าข้อมูลเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงประชาชนตื่นตระหนกขนาดหน่วยซีลยังโดนจับไปเรียกค่าไถ่ จำคุก5 ปีนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวัง ต้องระวังครับ หนักเลยนะฮะโอ้โหนี่บทเรียนนะครับ นะดังได้แต่อาจจะดับได้นะเพราะนั้นก็ต้องระวังนะ ก็ฝากไว้เป็นห่วงนะ นะครับดังได้ก็ดับได้ก็ต้องระวังกันหน่อยนะฝากกันไว้ มีอะไรบ้างนะครับ ระวังกันหน่อยนะครับ ต้องระมัดระวังกันนะเป็นห่วง นะเดี๋ยวก็ต้องไปอยู่ในคุกในอะไรกันโอ้เบื่อนะ แทนที่อยู่ข้างนอกสบายครับก็ถึงบอกเวลาโพสต์เรียกแขกเราได้เรตติ้งอ่ะ แต่ความเสียหายมันเกิดจากคนอื่นเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยเนี่ยนะ ว่ากันไปนะใครเป็นไงก็แล้วแต่เวรแต่กรรมกันไปอ่ะ เวรกรรมกันไปแต่ละคนนะ กองทัพเรือยืนยันข่าวปลอม คุยทนายดังโพสต์ข่าวเขต8จับหน่วยซีลเป็นตัวประกันพร้อมเรียกค่าไถ่ 40,000 ยันเป็นข่าวปลอม นะครับนี่ฮะโอ้โหครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำนี่เป็นอาญาแผ่นดินแล้วก็ยอมความไม่ด้วยเนี่ยโอ้โหดูนะ ไม่รู้จะพูดยังไงกันเนี่ยนะ ร้ายแรงนะเนี่ย แสงเสริงเนี่ยมันก็เป็นเหตุนะ แสงเป็นเหตุนะ แสงเนี่ยมันไม่ปราณีใครกัน เอาพอก่อนนะครับเดี๋ยวพี่เดย์ไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวทำงานวันนี้ก็มีเรื่องราวหลายคดีอยู่ นะครับเรื่องคดีความลับทางการค้าคดีขโมยความลับตัวนี้เยอะละเมิดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรก็เยอะตัวนี้